เล็กที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอาล่ะนี่แหละเราฉันเริ่มเห็นลายเซ็นฉันแล้ว
นี่แหละเล็กหทัยรัตน์นี่
ก็เป็นผลงานตอนช่วงปี3ค่ะ
อืม
ครับ
ตอนนั้นตอนอยู่ปี3เขาจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนหัวข้อให้เด็กในภาคศิลปะไทยอ่ะ ทำงานแต่ละเดือนอ่ะที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จะมีเป็น
อืม
ทำ2มิตินะ3มิตินะเลือกวัดใช้วัสดุนะเทคนิคช่างพื้นบ้านอะไรประมาณนี้แล้วก็
อืม
อืม
หนูไป ได้ แนวคิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ตอน หัวข้อที่อาจารย์ให้ทำเกี่ยวกับวัสดุค่ะเหมือนกับ
อ
ค่ะ
ให้เลือกืวัสดุมาอย่างหนึ่งแล้วให้
ม
อืม
ทำอะไรกับมันก็ได้อะไรประมาณนี้
อืม
หนูก็ได้ แนวความคิดนั้นมาจนถึงณวันนี้
อ
แล้วตอนืนั้นนี่เราเลือกวัสดุอะไรส่ง
ม
ทำเป็นกิ่งยางพาราค่ะ
งานอาจารย์
อื
กิ่ง
ก็เอาใช่
ม
ยางพารา
ก็เอามาแกะกับเครื่องมือวูดคัตอะค่ะเป็นรูปทรงฟอร์มของคนใต้เหมือนเขาเรียกว่ากิจวัตรหรือวิถีชีวิตของคนใต้อะไรประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้คือที่มาที่ไปของคำว่าสื่อผสมทางด้านศิลปะของน้องเล็กหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็หนูคิดว่าเริ่มมาจากตอนนั้นเลยค่ะ
อืม
อธิบายชัดๆหน่อยหลายๆคนไม่เข้าใจว่าอะไรคือสื่อผสมทางด้านศิลปะ
ใช่
คือการที่เราเนี่ยเอา วัสดุมาใช้แล้วก็
อืม
เอาทัศนศิลป์ทั้งหมดมารวม
ครับ
ค่ะ
กันให้เป็นสื่อผสมหมายถึงว่า
ค่ะ
สื่อผสมเนี่ย ถ้าคนดูงานอะคือเวลาไปเห็นงานสื่อผสมใช่ไหมคือมันจะมีทั้งบางคนก็ภาพพิมพ์
อืม
drawing
อืม
อืม
เขียน2มิติลงในงาน3มิติอะไรเงี้ยคือมันรวมกัน
อืม
อืม
ทุกแขนงอะค่ะจนเป็นงานสื่อผสม
อ่า
เรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นงานปั้นงานเขียนงานวาดงานลงสีมารวมตัวกันอยู่ในงานชิ้นเดียวแต่อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลย
ใช่ใช่ รวมกันอยู่ในชิ้นเดียวใช่ประมาณนั้น ค่ะ
ก็ว่าได้ของน้องเล็กก็คือการเอาวิถีชีวิตของชาวใต้
ค่ะ
เข้ามาผสมผสานอยู่ในงานศิลปะของน้องเล็ก
ค่ะ
ใช่นั่นน่ะสิ
ทำไมถึงเลือกวิถีชาวใต้
หนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์สั่งสมของหนูซึ่ง
อืม
วิถีชีวิตชาวใต้เนี่ยคือมันเป็นความทรงจำตอนวัยเด็กนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่หนูประทับใจแล้วมันบ่มเพาะให้มันมาเป็นหนูนะตอนนี้
ครับ
แล้วหนูคิดว่าสิ่งที่หนูเคย ประสบหรือเคย สัมผัสมามันจะทำให้หนูแสดงออกถึง
อืม
งานให้ออกมาเป็นงานศิลปะ
ค่ะ
คือแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้ชัดเจนและสมบูรณ์แบบมากกว่าการที่เราไปทำเรื่องอื่นที่เราไม่เคยได้จะไปรู้สึกกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ไป ประกวดเอาผลงานนี้ไปประกวดด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็ ที่จริงเริ่มประกวดก็ครั้งแรกก็ตอนปี4
อืม
อืม
ครั้งแรกก็ส่งของจิตรกรรมบัวหลวงค่ะครั้งที่ 30 33 ก่อนแล้วก็ได้เหรียญเงิน
สี่ สามสามอืม เหรียญเงินมาก่อนครั้งที่
ค่ะ
แล้วก็ใช่แล้วค่ะพออีกปีหนึ่งก็ส่งอีกก็ได้เหรียญทองของครั้งที่
33 อืม อืม
อ
34
อืม
อืม
ืม
จิตรกรรมบัวหลวงเนี่ยรู้จักกันดีทั่วประเทศอยู่แล้วว่าเป็นงานที่คนทั่วประเทศเนี่ยเขาส่งผลงานของตัวเองเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในการประกวดผลงานที่ทำให้เราได้รับเหรียญทองในปีนั้นเนี่ยเราทำอะไร
<laughs> มีคนบอกว่าหนูหัวหมอ
หัว
<laughs>
เออ
หมอ
คือใช่คืองานจิตรกรรมบัวหลวงเนี่ยมันเป็นเขารับเฉพาะงาน2มิติ
หัวหมอยังไงนี่ ครับ
ค่ะ
ซึ่งงานหนูเป็นงานสื่อผสม ซึ่งพอเป็นสื่อผสมใช่ไหมมันก็ต้อง เป็น3มิติอะ
อืม
ส่วนมากแล้วหนู
อืม
อืม
ก็เลย ชิ้นนั้นคิดในใจถ้าเกิดเราเอา กะลาใช่ไหมไปใส่ในเฟรมอะแล้วให้คนดูแบบว่าแนวที่ติดผนังอะ
อืม
ให้มันดูเหมือนเป็นสอง
ครับ
ใช่ให้มันดูเป็น2มิติมันก็โอเคนะเหมือนกับในกะลาหนูก็จะทำเป็นใส่เขียนเป็นรูปหรือว่าเอาวัสดุที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวใต้
มิติ
อืม
อะค่ะใส่ลงไปซึ่งมันก็เหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวความทรงจำของเราตอนในวัยเด็กอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาติดลงไปซึ่งพอติดปุ๊บ
ค่ะ อืม
อืม
มันก็ต้องนูนออกมาใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
อืม
กะลามันทรงอย่างนี้
ค่ะ
แล้วถ้าสองมิติจริงๆเขาจะนับกันถ้าเป็นสองมิติ ห้ามเอางานอะยื่นออกมานอกเกินเฟรมอะ6เซน
อ
อ๋อ
แล้วของหนูอะซึ่งมันเกิน6เซนแน่นอน
ืม
พอดี
อืม
ใช่หนูก็เลยทำโดยการทำเป็นกล่องอะค่ะเหมือนเป็นกล่องยกขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอางานใส่ลงไปซึ่งพอทำอย่างนั้นอะอาจารย์เขาจะนับแค่ส่วนที่มันเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอบงานออกมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละใช่ก็เลยมีคนหาว่าหนูหัวหมอ
หัวหมอ
อ๋อเรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเรามากกว่า
อะไรประมาณนี้ <laughs> ใช่ ใช่ แต่หนูคิดว่ามันเป็นสองมิติไง
อ่า
อืมให้น้องเล็กยกตัวอย่างผลงานที่เราสร้างสรรค์ออกมาแล้วเราภูมิใจกับมันมากที่สุดหน่อย
ค่ะ
ที่ภูมิใจนะคะก็มีอยู่ประมาณ
ครับ
3-4 อัน ที
อืม่
ภูมิใจก็น่าจะเป็น เหรียญทองบัวหลวงครั้งที่ 34 เพราะว่าหนูคิดว่ามันใหญ่อะ
อืม
อืม
มันดู คน เหมือนตอนที่หนูยังไม่ได้รางวัลใช่ไหมเห็นพี่เขาได้อย่างเงี้ยรู้สึกเขาเก่งอะเอ้ย
ครับ
อืม
อืม
เขาดูไบรท์ขึ้นมาทันทีเวลาเขาได้พอเราได้ปุ๊บ
เรารู้สึกชื่นชม
เออเออเออ
ตอนแรกก็อึ้งแต่พอนั้นก็เฮ้ยดีใจอะไรประมาณนี้
อืม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ปีล่าสุดได้ศิลปกรรมแห่งชาติเหรียญทองแดงเหรียญทอง้แดงนะคะแต่ว่า
โอ
ค่ะ
ใครได้นี่คือมันเจ๋งอะอะไรประมาณนี้เราก็คิดว่า
อืม
อืม
เฮ้ยเราก็พอใช้ได้นะถ้าอย่างนั้น <laughs> ประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็
เออ
เป็นตอนไปของค่ายบ้านดำอะค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนก็ จะมีเด็กจาก สถาบันที่เรียนศิลปะใช่ไหมเขาจะให้มาทำงานที่บ้านอาจารย์ถวันอะประมาณ5วันอะไรอย่างนี้ก็ทำแล้วเขาเพื่อที่จะคัดเลือกให้ไป
อืม ครับ
ต่อยอดทำงานเหมือนไปศึกษาดูงานที่อเมริกาอะไรเงี้ยแล้วหนู
อืม
อืม
ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแบบเฮ้ยต่างประเทศนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ดีใจ เออแล้วเราก็ได้ไปอเมริกาด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ไปค่ะ ก็ มัน ที่เราไปดูอ่ะ มันไม่ได้คือเวลาอาจารย์พาไปดูก็จะพาไปดูงานที่มัน masterpiece อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนเราเห็นอยู่ในหนังสืออ่ะมันก็เจ๋งแล้วนะแต่พอเราไปเห็นของจริงอ่ะ
อืม
ครับ
มันสุดยอดอะอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ได้หาได้จากในตำราเรียนไงแต่เราไปหา
อืม ค่ะ
อืม
จากที่เราได้ไปอะมันเป็นประสบการณ์นะคะแล้วก็พอไปอะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่กำไรที่เราแค่ได้ไปแต่มันเป็นผลกำไรในอนาคตที่จะมาทำให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม
อืม
อีกอันนึงที่ภูมิใจที่สุดที่คิดว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นทุนส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะซึ่งได้ทั้งป.ตรีแล้วก็ป.โทค่ะซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มันก็เป็นเหมือนการประกวดงานศิลปะนั่นแหละเพราะว่าเวลาเขาคัดเลือกเขาจะคัดเลือกจากแฟ้มผลงานการสร้างสรรค์ที่เราส่งไปให้เขาซึ่ง
ครับ
เขาจะเหมือนเวลา ทบเป็นปีๆเขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะมันมาแล้วนะแล้วก็จะให้เด็กที่มี ความสามารถทางด้านศิลปะมาแต่ละมหาลัยที่เขามี
อืม
ค่ะ
วิชาที่เขาเรียกอะไรคณะสาขาที่สอนศิลปะค่ะ
ค่ะ
ส่งแฟ้มไปแล้วเขาก็จะคัดเลือกอีกทีนึงว่าเขาจะให้ทุนกับใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูคิดว่า มันเป็นทุนอ่ะมันไม่ใช่การประกวดอ่ะแต่มัน
อืม
อืม
เป็นทุนซึ่งมันเป็นทุนมันก็จะรวมทั้งเกรดเฉลี่ยอะไรเงี้ย
อืม
อะไรอย่างงี้กับผลงานที่เราสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ก็
ค่ะ
อืม
เลยรู้สึกว่า
ยิ่งน่าภูมิใจเข้าไปอีกเนาะ
ภูมิใจ ใช่เพราะมันเป็นทุน
แต่ตอนนี้น้องเล็กก็ศึกษาอยู่ที่ปริญญาโทแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่าจะวางอนาคตต่อไปยังไงจะมีการประกวดสำคัญกับศิลปินแค่ไหนกับการที่ได้รับรางวัลมากมายอืม
การเป็นศิลปินที่จริงไม่ต้องผ่านการประกวดก็ได้
อืม
อืม
แต่หนูคิดว่าคนเรียนศิลปะคือ มันส่วนน้อยอะที่เรียนแล้วจะได้เป็นศิลปินจริงๆอะเราจะทำอะไรให้ตัวเองที่สามารถที่จะมีทางเลือกอื่นที่ดูที่แบบว่าเราจะได้เลือกที่มันดีที่สุดสำหรับเราอย่างเงี้ยก็ต้องประกวดสำหรับหนูนะ
อืม
อืม
คำว่าศิลปินหนูคิดว่าจะมาบอกตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นศิลปินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
มันต้องอยู่ที่คนอื่นเขามาบอกเราว่าเฮ้ยคุณเป็นศิลปินนะอะไรประมาณเนี้ยถ้าตัวเองจะยกยอตัวเองว่าศิลปินใครที่เรียนศิลปะก็พูดได้ดิว่า
อืม
อืม
เนี่ยเราเรียนศิลปะเราเป็นศิลปินนะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะมันต้อง
อืม
ค่ะ
อยู่ที่คนมาดูงานเราหรือคนที่เขาสนใจงานอย่างเงี้ย
อืมและคิดว่าในอนาคตเราจะสานต่อต่อไปยังไงกับอุดมการณ์ทางด้านศิลปะ
อืม
เราจะอยู่กับมันไปทั้งชีวิตเราจะประกอบอาชีพอะไร
คิดไว้ก็จะเป็นอาจารย์แต่ว่ากลับบ้านนะคะกลับใต้
อืม อืม
แล้วก็คิดจะเปิดแกลเลอรี่เล็กๆของตัวเองหมายถึงว่าคือเวลาเป็นอาจารย์เนี่ยจากที่คุยกับรุ่นพี่หรือคุย
อืม ค่ะ
ครับ
กับอาจารย์เขาจะไม่มีเวลาที่จะมาทำงานศิลปะมากหมายถึงว่าเพราะว่าทำเองทุกอย่างเวลาสอนเด็กใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ที่เขาพูดกับอะไรทำหนูก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าหนูยังไม่ได้จบหนูก็ไม่ได้สืบ <laughs> แต่ว่าก็พอรู้บ้างว่ามันจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำงานสร้างสรรค์ของตัวเองอ่ะ
ครับ อ
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอาจารย์ก็จะเปิดร้านแกลเลอรี่เพื่อจะทำให้เราอ่ะ
ืม
เหมือนบังคับตัวเองว่าเนี่ยนะเราต้องทำนะเพราะเรามีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองเราต้องเปิดแล้วก็ขายงานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจช่วงแรกมันก็ขายไม่ได้หนูก็คิดว่าอย่างนั้นแต่มันเป็นความสุขที่เราได้ทำใช่ไหม
ค่ะ
คือมันเป็นงานอดิเรกอะหนูจะทำเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับอยากให้น้องเล็กนะครับฝากถึงน้องๆเยาวชนไทยที่ยังมีความใฝ่ฝันที่ยังอยากจะเข้ามาในวงการศิลปะตรงนี้หน่อยครับ
อยากให้น้องๆทำอะถ้าเราตั้งใจเราจะทำอะไรสักอย่างใช่ไหมเราก็ต้องมีความพยายามแล้วเราก็ต้องรักในสิ่งที่เราทำ
อืม
ที่สำคัญหนูคิดว่าเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดค่ะ
นี่แหละครับสุดยอดนะครับอัจฉริยะนะครับทางด้านศิลปะสื่อผสมวิถีใต้นะครับน้องเล็กหทัยรัตน์ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
งานศิลป์ที่ถักทอความคิดและอุดมการณ์อันภาคภูมิของพี่น้องชาวใต้
คำว่าศิลปินหนูคิดว่าจะมาบอกตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นศิลปินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถ้าตัวเองจะยกยอตัวเองว่าศิลปินใครที่เรียนศิลปะก็พูดได้มันต้องอยู่ที่คนมาดูงานเราหรือคนที่เขาสนใจงาน
หทัยรัตน์รอดแก้วอัจฉริยะศิลปะสื่อผสมวิถีใต้
และสำหรับวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการอัจฉริยะ 9 มิติได้ใหม่ทุกวันพุธหลังเคารพธงชาติแบบนี้นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีรับรองว่าจะเจอกับพี่เดี่ยวสุริยนต์และคุณจิ๊บปกฉัตรอย่างแน่นอนและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ www.facebook.com/9genius ครับ
ค่ะเพราะอัจฉริยะไม่ได้มีแค่ด้านเดียวค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัจฉริยะ 9 มิติ พุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พบกับความอัจฉริยะของเด็กประถมในโอลิมปิกวิชาการระดับโลก
ความยากของการแข่งขันน่าจะระดับสักม.ต้นค่ะ
ให้สองสมการนี้มาใช้เวลากี่นาทีครับ
น่าจะราวๆ 1-2 นาที
และค้นพบอัจฉริยภาพครั้งสำคัญกับความสามารถในการวาดภาพลายไทยด้วยอายุเพียง 7 ปี
อันนี้แฟนมีตอนกี่ขวบลูก
2 ขวบครึ่งครับ
นี่คือรูปแรกที่หนูวาด
2 ขวบครึ่งเหรอ
ตอน
มันรู้สึกชอบครับ
พลาดไม่ได้ พุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 18 นาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี